สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ 28 ครับผม สิงหาคม 2565 ครับผม มื้อนี้ครับจะโทรหาอ.ลับแลครับผมเนาะเพิ่นว่ามีชุดล้างบางมาฝาก FC ทางช่องครับผม ถ้าชอบครับผมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อโทรหาเพิ่นครับผมเนาะ คุณเป็นการเสียเวลาครับผม รับสายไหมเนาะ
สวัสดีค่ะน้องพหัส
สวัสดีครับพี่ต่ายครับผมทำอะไรอยู่ครับผม
ขอโทษอย่างแรงเลยพอดี กำลัง จัดบ้านจัดอะไรอยู่เลยเพลินไปหน่อย
อ๋อครับผมครับ
โอ้ยร้อนมากเลยเหนื่อยจะเป็นลมละ
<laughs>
โอ้ยมีแต่คนรอชุดล้างบางพี่ต่ายก็ทำไงวะเนี่ยอ่ะ จัดไปตามคำเรียกร้อง
ได้ครับพี่ต่ายครับ
ยาผู้ชายขายดีเนาะ
ขาดีครับพี่ต่ายครับขาดีมากครับผมแล้วก็แคลเซียมด้วย
ใช่ใช่แคลเซียมก็ขายดีเนาะคนที่มีปัญหาปวดโอยนั่งโอยลุกโอยเดินโอยใช้ได้หมดเลยเนาะ
ครับผม ใช่ใช่เพราะว่ามีแต่คนเก่าๆสั่งพี่
ยาผู้ชายเหมือนกัน เหรอส่งไม่ทันเลย
คนสั่งไปแล้วก็มาสั่งใหม่อย่างนี้นะครับผม
ใช่ใช่ใช่ เขาชื่นชมน้องพหัสกันไงเขาบอกว่ากินแล้วจะได้นกเขา
ครับ <laughs>
<laughs> ลูกค้าบอกว่าอยากกินแล้วนกเขาขันแบบสัก3 วันเหมือนน้องพหัส
ยาผู้ชายก็ดีนะครับใช่ใช่ครับ
บอกว่าได้ได้ได้ ใช่แคลเซียมก็ดีเนาะใช่ใช่โอเค
ครับผมยาผู้ชายก็ดีมากเลย
ใครสนใจก็ทักหาน้องพหัสหรือพี่ต่ายก็ได้เนาะ
ครับผมได้ครับผมครับ
จะสั่งได้ทั้งน้องพหัสกับสาวลับแลเจ๊แดงได้หมดเลยจ้ะ
ครับผม
ทุกเครือข่าย
แล้ว
อ่ะต่อไปนะฮะ
พี่ตาย แล้วพี่ต่ายครับที่บ้านฝนตกไหมครับผม
โอ้ยไม่ตกมา2 วันแล้วเนี่ยร้อนมากเลย
อืม เหมือนกันเลยครับผมเหมือนกันเลยครับผมไม่ตกครับผม
ที่นู่นตกไหม โอ้โหแดดเปรี้ยงเลยซักผ้าตากเต็มเลยวันนี้พี่อ่ะวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยทำธุระ
ครับผม <laughs> ครับผมพี่ต่าย
อยู่ในบ้านอย่างเดียวเลย
อืม
แล้วก็แล้วตอนนี้ก็หวยสัญจรด้วยนะน้องพหัสน่ากลัวมากเลยวันๆยังไงไม่รู้
ไม่แน่นะครับผม
ใจเต้น
<laughs>
ตักตึกตัก <laughs> ถ้าออก72นี่ก็ตายละโอ้โหประเทศไทย
ถ้าออก 72ก็คนซื้อไม่ได้พี่เพราะว่า บ้านผมเนี่ยเขาจะมือมาคืนหมดเลยครับผมซื้อไม่ได้เลยซื้อไปแล้วก็ไม่ได้
เจ้ามือปิดรับเหรอ
ใช่ใช่เอามาคืนเลยครับผมเอามาคืนเลย
โอ้โหมันจะออกแท้ดิ
น่าจะออก <laughs> หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเจ้ามือไม่รับแล้วครับที่บ้านครับผม
เออ โอ้โหถ้าออกนี่ก็หมดเลยทั้งประเทศเนาะ
ครับผมใช่ครับดังมากครับผม 72
แต่ไม่รู้นะพี่ต่ายตามสูตรคือ72บน27ดับอ่ะ
อ๋อครับผม
ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่านะคะ ใครชอบก็จัดไปเนาะจ้ะ
<laughs> ครับผมครับ
เนี่ยเลขล้างบางของพี่ต่ายไปดีกว่า
ชุดล้างบางเมื่อที่แล้วไม่เข้านะครับใช่ไหม
ใช่ใช่งวดที่แล้วไม่เข้าจ้ะ
ใช่ไม่เข้า ครับผมใช่ครับ
จ้ะงวดนี้เอาไปนะล้างบางนะคะ
ครับผมครับ
ล้างบางเม็ดเดียวนะคะ765ค่ะ
อะไรนะครับผม
765จ้ะ
765ครับผม
ใช่ค่ะ ตัดเส้นเลยค่ะ75
เจ็ด
65 76ค่ะ
อ๋อกลับไปกลับมานะครับผม
ใช่ใช่ใช่
ครับผมกลับไปกลับมาได้ไม่เป็นไรครับผม
จ้ะ
765
765จ้ะ
65 67 56นี่นะครับเนาะกลับไปกลับมาครับผม
ใช่ใช่75 65 76
ครับผม
จ้ะลองตัดกันเล่นดูนะอย่าเพิ่งไอ้นี่เพราะว่างวดที่แล้วมันไม่เข้าแล้วงวดนี้ก็ตามสูตรนั่นแหละ
ครับผม
แต่อย่างงวดนี้มันเป็นหวยสัญจรนครนายกด้วย ก็อย่าไปเล่นกันเยอะเบาๆเนาะ
ครับผม แล้วอีกตัวหนึ่งดังมากพี่ตัวเนี้ย58ก็ดังแล้วนะ58
ก็ ชุดเลขรับสายทหารพี่ต่ายนั่นไง
ไม่ใช่อายุผู้ว่าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า58เริ่มดังแล้วนะ
เอาเหรอ
ครับผม
เลขรับสายทหาร485 458ไง
ครับ
ไม่รู้นะแต่อย่าลืมสูตรคำนวณพี่ต่ายอันแรกนะ
<laughs> ครับผมพี่ต่าย
จ้ะย้อนไปดูด้วยหลายๆคลิปอันนี้ก็เหลือคลิปนี้ชุดล้างบางเสร็จแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นชุด VIP วงในแล้วก็เลขสายโจรแค่นี้หมดแล้วนะ
อ๋อครับผมได้ครับพี่ต่ายครับ
จะให้3ตัวตรงบนก็เยอะไปมันตรงๆเลยมันเข้าดีแต่ก็มันเยอะไปเนาะ
ครับผมครับเอาแค่นี้ก็พอแล้วพี่ผมว่า
เอาแค่นี้พอแล้วไปชุดล้างบาง 765นะคะเอา 75 65 76เนาะ
ชุด เจ็ด อันนี้ชุดนี้มีบนบนอย่างเดียวใช่ไหมครับผมไม่มีล่างใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อืมบนอย่างเดียว 765นะครับผม
หรือถ้าใครมีงบก็ตัดเล่นบนเล่นล่างเอาก็ได้เพราะว่ามันได้มาแบบนี้จ้ะ
อ๋อครับผมครับ
จ้ะ
765 ชุดล้างบาง
ลองดู ชุดนี้ก็เล่นกันเบาๆนะคะเพราะเป็นหวยสัญจรนครนายกเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
จ้ะจ้ะโอเคก็ไม่มีอะไรมากถ้าใครสนใจจะสั่งอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นปวดเมื่อยร่างกายลุกก็โอยนอนก็โอยนั่งก็โอยหรือว่านกเขาไม่ขันจุกกู้จุกกู้ก็ทักหาพี่ต่ายหรือน้องพหัสก็ได้เนาะ
ครับผมพี่ต่าย
เบอร์เดิมเนาะน้องพหัสมีแล้วใช่ไหม
แล้ว มีแล้วครับผมมีแล้วครับเบอร์ครับผมมีแล้วครับ
โอเคลงเบอร์ให้สมาชิกแล้วกันใครอยากเข้ากลุ่มก็ add ไลน์มานะ
ครับผมพี่ต่าย
จ้าขอบคุณค่ะขอให้รวยๆนะ
ครับ พี่ต่ายมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับผม765ตัวเดียวใช่ไหมครับ
ชุดเดียว
ชุดเดียว765 อ๋อ
จะเอาชุดรองอีกชุดไหม
ไม่เอาดีกว่าเอาชุดเดียวนี่แหละ <laughs> ดีแล้ว
ลองชุดเดียวพอ
ครับผมพี่ต่าย
จ้าแล้วเราเลข VIP วงในอีกชุดนึงแล้วก็สายโจรเนาะ
อ๋ออันนี้ชุดอะไรครับผมชุดนี้นะชุดอะไร
จ้า
เลขชุดนี้ชุดอะไรครับชื่อชุดอะไร
เลขล้างบางไง
ล้างบาง <laughs> ชุดล้างบาง
ล้างบางไปเลยงวดนี้รวย <laughs> ล้างบางไปเลย
ครับผมพี่ต่าย
ขึ้นไปเลยเลขล้างบางมีแต่คนติดตามจ้ะ
ครับผมครับ
เลขล้างบางสาวลับแลดังไปถึงนู่นเลยอินสตาแกรมมาไปลงกันหมดเลยรู้ไหม
ชุด ครับผมชุดล้างบาง 765เม็ดเดียวกลับไปกลับมาด้วยนะครับผม
จ้ะ ใช่ ล้างบาง
ครับผมพี่ต่าย
รับรองคนดูเยอะแน่จ้ะจ้ะจ้ะ
ขอบคุณมากพี่ต่ายครับผมครับ
จ้ารวยๆเฮงๆนะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าเหนื่อยเลยไม่อยากพูดอะไรมากวันเนี้ย
<laughs> ครับผมครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับผม กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมโทรคุยกับอลับแลครับผม มื้อนี้ครับผมเพิ่นว่า มีชุดล้างบางมาฝาก FC ทางช่องครับผม นี่ครับ765ครับผมเด้อ765ครับผมเนาะกลับไปกลับมาครับผมหรือว่า ตัดเลน2ตัวครับผมเนาะก็ได้67 65 75ครับผม นี่ครับ เบอร์โทรเพิ่นครับผม0942361464ครับผมเนาะ นี่ครับผม ถ้าใครสนใจครับผม สนใจแคลเซียมครับผมเด้อแล้วก็ยาผู้ชายครับผมเนาะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์หน้าจอครับผมทักไลน์มาได้ครับผมเนาะ นี่ครับขายดีมากครับผมแคลเซียมกับยาผู้ชายครับผมเนาะ กับประมาณนี้ครับผมนี่ครับแคปหน้าจอครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อ ก็ถือว่า เลขหน่อยคู่มากครับผมมีแค่ชุดเดียวเองครับ765ครับผมเนาะ จะแจ้งข่าวดี FC ทางช่องครับผมเร็วๆนี้จะเปิดกลุ่มให้เข้าฟรีครับผมเนาะ ย้ำครับผมเร็วๆนี้จะเปิดกลุ่มให้เข้าฟรีครับผมเด้อ กำลัง คิดอยู่ครับผมว่าจะ เปิดกลุ่มกี่กลุ่มแล้วก็จะทำยังไงครับผมเนาะต้องวางแผนก่อนครับผม อีกไม่นานเกินรอจะเปิดกลุ่มให้เข้าฟรีครับ นี่ครับผม แคปหน้าจอครับผม765เม็ดเดียวครับผมเนาะ ตามนี้ครับผมกระสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้แฟนคลับทางช่องที่เบิ้งคลิปนี้ครับผมเนาะให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม อย่าเจ็บอย่าจนครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม